สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มารับซื้อผลโกโก้สุกผลสดสายพันธุ์ I.M.1 ของน้าสุชาติบุญเงินนะครับตอนนี้เราเตรียมที่จะชั่งกิโลนะครับ อ่าก็ ให้เห็นว่าผลโกโก้ผลสุกผลสดนะครับที่น้าสุชาติปลูกไว้ตั้งแต่ปลายปี หกสิบ นะครับก็ขายได้ทุกเดือนหลังการปลูกปีที่สองถึงสามนะครับและบนรถเราก็จะเห็นว่าเราไปรับซื้อของคุณสมปองมาแล้วแล้วก็เลยมายังสวนของน้าสุชาตินะครับอ่าน้าสุชาติลองผ่าลูกเล็กให้ดูอ่าเอามีดผ่าเฉาะดูสิครับว่าเมล็ดในเป็นอย่างไร นะครับนี่เป็นผลสุกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นี่ครับ นี่ขนาดผลเล็กนะครับแล้วก็ลูกสุกสุกเต็มที่นะครับก็จะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นลูกจะเหลืองเหลืองแบบนี้นะครับ เราจะเก็บนะครับขอให้เป็นลูกสุกลูกเหลืองแบบนี้นะครับ นี่ฮะเป็นลูกสุกลูกเหลืองลักษณะอย่างนี้ให้ สุกเต็มที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราปล่อยไว้ เมล็ดก็เต็มฝักแบบนี้นะครับเมล็ดเต็มฝักนะครับนี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของน้าสุชาติบุญเงินนะครับ เรานำลูกเล็กผ่านะครับแต่เราไม่อยากจะนำลูกใหญ่ผ่าเพราะเราเสียดายนะครับนี่ก็คือเป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับน้าสุชาติเป็นไงครับเห็นลูกแล้วเห็นเม็ดแล้ว
ดีใจครับภูมิใจที่ได้ผลผลิตที่
ดีใจภูมิใจ
ตามที่ความต้องการของโรงงาน
อ่าครับผม
ครับผม
ครับผมก็เป็น สิ่งที่น่าภาคภูมิใจของน้าสุชาติที่ปลูกโกโก้ไว้ แล้วก็เรามารับซื้อผลผลิตนะครับทุกเดือนเดือนละสองครั้งผลผลิตอาจจะมากบ้างน้อยบ้างนะครับน้าสุชาติใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมครับ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทุกเม็ดครับทุกอย่าง
อ่า ทุกอย่างนะครับ
ครับผม
เห็นว่าเลี้ยงหมูไว้นะครับคอกหมูจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นำขี้หมูไป ลดใช่ไหมครับ
ครับตักขี้หมูลดไปลด
อ่าเราลดบริเวณห่างๆ
ได้ เจ็ดแปดเดือนแล้วยังไม่ได้ลดอีกเลย
ตั้งเจ็ดแปดเดือนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ เจ็ดแปดเดือน
<laughs> เพราะว่าเรา
มันก็งาม
มัวไป ไป ทำสวนใหม่
กลับไปทำช่วงนี้ไปทำสวนใหม่
อ๋อไปปลูกสวนใหม่ที่อีกที่หนึ่งอีกห้าไร่เลยมาลดไว้ตั้งแต่เจ็ดแปดเดือนตั้งแต่ที่ปีอ่าปีนี้นะฮะก็คือเจ็ดแปดเดือนแล้วที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้ไปนั่นอีกเลยแต่เขาก็สมบูรณ์
ครับผม ครับ สมบูรณ์ใบยังเขียวอยู่ถ้าเขียวไปกว่านี้มันจะ
อ่าใบยังเขียวยัง สมบูรณ์อยู่เขาก็ติดดอกออกผลแบบนี้นะครับนี่เป็นผลใหญ่นะครับเป็นผลโกโก้สุกสายพันธุ์
ไม่ค่อยดี
I.M.1 ของน้าสุชาติบุญเงินเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับลูกเล็กที่เราผ่านะครับมันก็เต็มฝักเม็ดจะเต็มฝักแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับ เม็ดเต็มฝักนะครับ ผลโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับ เมล็ดไม่ฝ่อ เมล็ดไม่ลีบ เมล็ดเต็มฝัก เมล็ดสมบูรณ์นะครับ อายุ สาม ปีกว่า สี่ ปี ยิ่งอายุมากผลยิ่งดกผลยิ่งใหญ่นะครับ พี่น้องเกษตรกรครับ ฝากไว้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจปลูกโกโก้ ขอให้วิเคราะห์ให้ชัดเจนให้รอบคอบรอบด้านนะครับ ในเรื่องของการปลูก ศึกษาเรื่องสายพันธุ์เรื่องโรงงานเรื่องตลาดให้ชัดเจน เพื่อความมั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกร กราบขอบพระคุณน้าสุชาติไปอย่างสูงครับน้าสุชาติครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับ ตอนนี้ก็จะชั่งกิโลนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นผลโกโก้ผลสุกผลสดครับ นี่สายพันธุ์ I.M.1 กราบขอบพระคุณน้าสุชาติและพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ